สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ หลงเข้าไปในด่าน ของแคนาดานะครับ เมื่อ ประมาณกลางปีที่แล้วนะฮะปี สองพันยี่สิบ ช่วงหลังโควิดได้ประมาณ ประมาณประมาณเกือบปีนะครับ เพราะว่าตอนตอนนั้นเนี่ยที่หลงเข้าไปเนี่ยต้องขอก็บอกก่อนนะครับว่า พื้นที่ที่ผมอยู่ที่อาศัยอยู่นะครับก็คือไม่ห่างจาก ชายแดนแคนาดามากนัก นะครับ ก็ช่วงนั้นเนี่ย หลังจากที่โควิดมันเริ่มซา นะฮะ ก็ ตั้งใจจะขับรถไป ไปดูร้านอาหารร้านอาหารไทยที่มันอยู่แถวๆชายแดนนะครับตรงนั้นก็จะเรียก เรียกเรียกบริเวณนั้นว่าเบลนนะครับ ก็จะไปวนดูว่ามันร้านเขาเปิดหรือยังนะฮะ ก็เดินทางไปขับรถไปนะครับผมเป็นคนขับ มีลูกสาวนะฮะแล้วก็ มีน้องชายแล้วก็มีหลานชายไปกันสี่คน นะครับก็ขับไปแล้วเลยทางออก เลยทางออกที่จะไปเบลน เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ย ถ้าเลยทางออกนั้นก็คือจะเข้าด่านแคนาดาเลย ด่านแคนาดา ด่านด่านเขาเนี่ยก็จะคล้ายๆมอเตอร์เวย์บ้านเราครับก็จะเป็นช่องเป็นช่องขับรถเข้าไป นะฮะ <coughs> เราก็เลยเข้าไป แล้วก็ไม่ได้กลัว ไม่ไม่ไม่ได้กลัวไม่ได้ตกใจอะไรนะครับเพราะว่าเรา ไม่ได้มีความผิดหรือว่าอะไรประมาณนี้ พอขับเข้าไปก็ ก็ก็แจ้งเขาบอกเขาว่าคือเราเนี่ยขับรถหลงมาเลยมานะฮะแต่ว่า เขาต้อง ก็ต้องทำตามกฎของเขา นะครับ เขาก็ขอดูเอกสาร เอ่อไม่เชิงตรวจรถนะครับก็ขอแบบ เอ่อเปิดดูไม่ได้รื้อค้นนะฮะจะแค่เปิดดูแล้วก็ถามว่าเรามีเงินสด ติดตัวมาเท่าไหร่ มีอาวุธปืนไหมอะไรประมาณนี้นะครับแล้วเขาก็ขอ ดู ไอ ดี กับ กรีนการ์ด ซึ่งตอนนั้น มีลูกสาวผมพก กรีนการ์ดแค่คนเดียว นะครับส่วน อีกสามคนเนี่ยไม่ได้พกเพราะว่า ไม่รู้ไม่รู้มาก่อนคิดว่าอยู่อยู่ในประเทศ อเมริกาแล้ว พกแค่ บัตรประจำตัวนะครับ ไอ ดี เนี่ยอย่างเดียวได้นะครับ ทีนี้ ทำไงอ่ะตอนนั้นก็ ต้องรีบโทรไปหาแม่ เพราะว่าแม่อยู่บ้านพอดี แม่อยู่บ้านแล้วก็เอกสารเนี่ยที่เราเก็บกันไว้เนี่ยเราจะเก็บไว้รวมกันนะครับ เอกสารสำคัญ ก็ให้แม่เนี่ย ถ่ายรูป นะครับ แต่เราก็แจ้งเขาไปว่าคือเอกสารพวกนี้มันอยู่ที่บ้านนะครับ เดี๋ยวจะ ให้แม่นะครับเราคือคือเราสามารถถ่ายรูปมาโชว์ให้เขาดูได้ไหม นะฮะ เขาก็โอเคนะครับหลังจากที่ตรวจอะไรเสร็จ หลังจากที่รอ ระหว่างรอ รอแม่ส่งรูปมาให้นะครับ เขาก็ให้เราไปจอด รอข้างๆสำนักงานของเขา นะฮะหลังจากนั้นพอเราได้รูปเราก็ นำมาโชว์นำมาแสดงให้เขาดู นะครับ แล้วเขาก็ให้เราวนรถกลับ เนี่ยก็ก็เหมือนเหมือนอารมณ์ประมาณเหมือนเหมือนมอเตอร์เวย์ครับเขาก็จะมีช่อง สำหรับวนรถกลับของพนักงานเขานะ ว่าเราก็วนรถกลับมาแล้วเขาให้เราไปตรงที่เอ่อ น่าจะเป็นออฟฟิศของของทางอเมริกานะครับ ด่านแรกน่าจะเป็น ด่านตมของแคนาดา พอเราวนกลับไปก็จะเป็นของอเมริกา ถ้าถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ ก็จะประมาณนี้ เขาก็ไปให้รอเจ้าหน้าที่ตรงนั้น นะครับ ก็รอพักใหญ่ๆเลยครับ เจ้าหน้าที่ก็เดินเดินเข้ามาคุยนะครับ เขาก็ เตือนนะครับ เตือนเหมือนประมาณว่า กรีนการ์ดเนี่ย คือเราจะต้องพกตลอดเวลา ที่อยู่อเมริกานะครับ จะต้องพกตลอด เหมือนบัตรบัตรประชาชนก็จะต้องพกนะเพื่อ เผื่อมีอะไรอะไร เอ่อเราจะได้แสดงให้เขาดูได้ว่าเออโอเคเรา เราเรา เรามีกรีนการ์ดเรา เป็นพลเมืองเขาอะไรประมาณนี้นะฮะ นะครับ แล้วก็เขาก็เตือนมาอีกว่าเอ่อ คือถ้ามีเหตุการณ์ประมาณนี้อีกนะครับ ก็คือรอบเนี้ยเขาเขาเขาไม่ได้ว่าอะไร ไม่ได้มีการเสียค่าปรับหรืออะไร แต่ถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้อีกนะฮะเราจะต้องเสียค่าปรับ นะครับ ถามว่าตอนนั้น กลัวไหมก็ไม่ได้กลัวนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้มีความผิด แต่เพียงแค่ว่า มี มีลูกสาวผมแค่คนเดียวที่ สื่อสารภาษาอังกฤษได้ดี นะฮะส่วนอีกสามคนเนี่ย ฟังไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ ก็ เป็นประสบการณ์ ครั้งหนึ่งนะครับที่ ที่หลงเข้าไปในด่าน เจ้าหน้าที่ก็ ก็เขาก็ทำตามหน้าที่นะครับ เหมือนเขาจะออกแนวดุๆหน่อยนะ ไม่ได้ ไม่ได้อัธยาศัยไม่ได้แบบว่ายิ้มแย้มแจ่มใสหรือคุยดีอะไรประมาณนี้เขาจะแบบ ขรึมๆคือถามอะไรก็คือตอบ ต้องตอบชัดเจน yes or no อะไรประมาณนี้เลยนะฮะ จะไม่มีมายิ้มมาแบบ ก็เข้าใจนะเพราะว่าเขา เขาทำตามตามหน้าที่เขา นะฮะก็ เป็นประสบการณ์นะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิต แต่ว่าเราก็มี มีมีแผนเหมือนกันว่าเราอยากจะข้ามไปเที่ยวฝั่งแคนาดา นะครับ แต่ว่า ก็เนี่ยแหละฮะเป็นประสบการณ์การหลงเข้าไป นะครับ ต่อไปก็ จะขับรถไปไหนมาไหนก็ต้องวางแผนให้ดีก่อน นะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย ให้น้องชายเปิด จี พี เอส ดู แต่น้องชายไม่ได้ตั้ง ให้ให้ให้ระบบนำพา นะ ถ้าระบบนำพาเขาก็จะบอกว่าให้เราออกทางนั้นออกทางนี้อะไรเงี้ยแต่น้องชายแค่ ดูพิกัดเฉยๆว่ามันสามารถไปได้อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ เป็นประสบการณ์นะครับนะหวังว่าจะมีประโยชน์ให้กับ คนอื่นๆนะครับ ในการขับขี่ จะได้ไม่ หลงเหมือนผมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ